ค่ะ อยู่ที่วัดสินธารารามเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อยู่ทั้งวันนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่นะคะ ที่จะ รองรับพิธียกเสาเอกโรงครัววันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็จัดสถานที่ทำความสะอาดสถานที่อยู่ ก็ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์โจ้ค่ะ ท่านก็จะมาช่วยทำความสะอาดตรงนี้กับน้องนีนะคะ เป็นคนจัดผ้าค่ะ วันนี้ จัดผ้าในทุกๆงานค่ะ ที่เป็นงานวัดนะคะ ทุกอย่างก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเชิญนะคะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ถึง นะคะวันอาทิตย์ที่10มกราคมค่ะนะคะ64ค่ะ ก็ขอเชิญมาร่วมพิธียกเสาเอกโรงครัววัดศรีนธรารามกันนะคะ เวลา9:49 น.ค่ะ แล้วก็จะมีถวายเพลนะคะ พระเจริญพระพุทธมนต์9รูปค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ไปทำงานค่ะพระอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดกวาดถูหนึ่งรอบนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะทำหนึ่งรอบอีกตอนเช้านะคะ เพื่อจะรองรับค่ะญาติธรรมนะคะ แล้วก็ ชุมชน ที่แต่ละคนนะคะจะทำที่จะมาร่วมบุญตรงนี้ค่ะนะคะ พรุ่งนี้ทีมงานก็จะมากันแต่เช้านะคะ จะมีส่วนของแม่ครัวทำอาหารนะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวของ เป็นโรงทานของพี่น้อยนะคะ พี่น้อยครูกรนันท์ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมาทำโรงทานให้นะคะ นี่ค่ะคือสถานที่เราทำไว้เรียบร้อยนะคะ คือแต่งผ้านะคะ จัดไว้อันนี้จะเป็นเน้นของผ้าขาวม้าค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ ที่เราจะรองรับการบริจาคสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ยกเสาเอกค่ะนะคะ แล้วก็โต๊ะบูชาค่ะ โต๊ะบูชาพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่สำหรับถวายเพลนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ถวายเพลค่ะ บริเวณนี้ค่ะนะคะ ถวายเพล9รูปนะคะ อันนี้คือเสาเอกของเรานะคะ เสาเอกของวัดสินธรารามค่ะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้ท่านที่มาร่วมพิธีก็จะได้ผ้ามงคลนะผูกเสากันทุกคนทุกคนทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไทรเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ตรงนี้ ต้นไม้มงคลทุกอย่างก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวตรงโต๊ะหมู่บูชาก็จะมีต้นหมากเบงมา มีดอกไม้ มีอะไรมาครบนะคะ วันนี้ก็เตรียมกันตรงนี้ค่ะ
ฉีด ไหม ฉีดไหม ไม่ มันไม่แฉะ ไม่พรุ่งนี้ก็จะฉีด
อ๋อค่ะ
ฉีดข้างนอกไม่ใช่ฉีดข้างใน ฉีดกันฝุ่นปลิวเข้ามาเพราะยังไงก็ต้องกวาดทั้งวัน
อ๋อค่ะ